จากโจทย์ข้อที่หนึ่งนะครับ หนึ่ง. จงพิสูจน์ที่มาของสมการ dx ส่วน L เท่ากับ n lambda นะครับ กรณีแสงผ่านสลิตคู่ แล้วเกิดการแทรกสอดเป็นแถบสว่าง วาดรูปประกอบการพิสูจน์สมการโดยละเอียดนะครับ จะได้ดังนี้นะครับ จากโจทย์นะครับจะเห็นได้ว่าจะวาดภาพได้ตามนี้นะครับ โดยที่ x กับ n นะครับจะคู่กัน ถ้า x เท่ากับ หนึ่ง n จะเท่ากับ หนึ่ง รูปก็จะได้ประมาณนี้ครับ จะสรุปได้ว่า sin เซตาเท่ากับข้ามฉากก็คือตรงนี้ครับ แล้ว sin เซตาเท่ากับ s หนึ่ง p ลบ s สอง p ตรงนี้ครับเป็นค่าของสลิตครับ แล้วส่วน d ครับก็จะมาจากตรงนี้ครับ ตรงนี้กับตรงนี้ ข้ามกับฉากครับ อ่า ต่อมานะครับ เราก็จะแทน d sin เซตาเท่ากับ s หนึ่ง p ลบ s สอง p ครับ มันก็จะได้เป็น d sin เซตาเท่ากับ n lambda ครับ sin เซตาเท่ากับ xl x ส่วน l sin เซตาประมาณ tan เซตาครับ เท่ากับ x ส่วน l dx ส่วน l เท่ากับ n lambda ตรงนี้นะครับ มันก็จะสรุปได้ตรงนี้เลยครับ อันนี้สำหรับข้อหนึ่งนะครับ มาข้อต่อไปกันนะครับ ข้อที่สองครับ โจทย์มีอยู่ว่า ข้อ สอง In a double slit interference experiment, the distance between the slit is ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า เมตร and the screen is two meter from the slit. Yellow light from a sodium lamp is used and it has a wavelength of ห้าจุดแปดเก้าคูณสิบกำลังลบเจ็ด เมตร Show that the distance between the first and third fringe on the screen is ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสามห้าหก เมตร Find is another word from bright spot ก็คือนะครับโจทย์ข้อนี้ก็คือเขาจะให้สลิตเดี่ยวมาแล้วก็ให้ค่ามานะครับ โจทย์นะครับจะให้เป็น d เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้า เมตร L เท่ากับ สอง เมตร แลมดานะครับเท่ากับ ห้าจุดแปดเก้าคูณสิบกำลังลบเจ็ด เมตร จากสูตรคำนวณนะครับก็คือ x n เท่ากับ n lambda l ส่วนด้วย d นะครับ คือโจทย์ข้อนี้นะครับ เขาจะให้หา แถบที่หนึ่งนะครับ แสงความกว้างของแถบที่หนึ่งและแถบที่สามแล้วเขาให้หาว่าค่าที่ได้เนี่ยระยะห่างของมันอะตรงกับค่าตรงนี้ไหมอ่า เรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับแถบที่หนึ่งนะครับ เราก็แทนสูตรไปเลยว่า x หนึ่งเท่ากับหนึ่ง หนึ่ง ตรงนี้นะครับ n จะเท่ากับ x เสมอก็คือหนึ่งคูณกับ ห้าจุดแปดเก้า คูณ สิบกำลังลบเจ็ดคูณ สอง ส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ครับ เท่ากับ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ดแปด คูณ สิบกำลังลบหก ส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ครับ ค่าที่ได้ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสามห้าหก เมตรครับ แถบที่ สาม นะครับ ก็จะเป็น n เท่ากับ สาม นะครับ ก็คือ x สามเท่ากับ n lambda l ส่วนด้วย d x สามเท่ากับ สาม สาม ตรงนี้ก็คือ n อย่างที่บอกนะครับ ก็คือ n จะเท่ากับ x เสมอ ก็คือ สาม คูณ ห้าจุดแปดเก้า คูณ สิบกำลังลบเจ็ดคูณ สอง ครับ แล้วก็หารด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ครับ เท่ากับ สามจุดห้าสามสี่ คูณ สิบกำลังลบหก ส่วนด้วย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ห้า ครับ ค่าที่ได้จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์หกแปด เมตรครับ ต่อมานะครับ เราจะไปหาระยะห่างกันต่อครับ ก็คือเราจะเอาค่าที่ได้จากแถบที่หนึ่งกับแถบที่สามมาหาความต่างนะครับ ก็คือ x สามลบ x หนึ่งนะครับ ก็จะเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดศูนย์หกแปด ลบ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สองสามห้าหก ครับ ก็จะได้ค่าเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์เจ็ดสี่ สี่เจ็ดหนึ่งสอง เมตรครับ ก็คือค่าตรงนี้นะครับ ก็จะไม่เท่ากับค่าเริ่มต้นที่เขาให้มาครับ ก็คือนี่ครับตรงนี้ครับ มันจะไม่เท่ากัน แสดงว่าข้อนี้ตอบผิดครับ ไม่ใช่นะครับ